ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.มยุรี รัตนเสริมพงศ์ คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประจำคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ในครั้งที่ 4 ณ ห้องประชุมดอกนกยูง ชั้น 3 อาคารคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ 23 เมษายน 2568 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วย การพิจารณาการส่งผลการสอบการค้นคว้าอิสระ ในหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต การพิจารณาการเสนอชื่อหัวหน้าสาขาวิชาของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์จำนวน 5 สาขาวิชา การพิจารณาแบบรับรองในการดำเนินงานการวิจัยทุนส่วนตัว ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568 ของอาจารย์ในสังกัดคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์จำนวน 1 ราย การพิจารณารายชื่ออาจารย์ผู้สอนในภาคพิเศษ ภาคการศึกษาฤดูร้อน ปีการศึกษา 2567 การพิจารณาศักยภาพอาจารย์พิเศษของนักศึกษาในภาคพิเศษ การพิจารณาแผนการจัดการศึกษาของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ปีการศึกษา 2569 ถึง 2573 การพิจารณาการขออนุญาตเปลี่ยนแปลงรายวิชา ในแผนการเรียนภาคพิเศษ ภาคการศึกษาฤดูร้อน ปีการศึกษา 2567 การพิจารณาการขออนุญาตเปลี่ยนแปลงอาจารย์ผู้สอน ในภาคการศึกษาที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ของสาขาวิชาภาษาไทย และสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ รวมถึงการพิจารณาการแก้ไขผลการเรียนของนักศึกษาในภาคปกติและภาคพิเศษ